ค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการหมักไก่นะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงตูดนะคะ เราก็จะนำไปทุบก่อนแล้วก็ล้างนะคะ ล้างเสร็จเราก็จะเอาทิ้งให้หมาดนิดนึงค่ะ ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ เครื่องปรุงก็จะเป็นเครื่องปรุงที่เราผสมไว้แล้วเนาะ แต่ถ้าใครอยากรู้สูตรก็ทักมาถามกันได้นะคะ อันนี้เราก็ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทีหลังนะคะ ก็เทลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันทีหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลย ตามอัตราส่วนที่เราตวงไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ประมาณ500กรัม อันนี้ไก่10กิโลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลประมาณ500กรัม ถามว่าหวานไหม ถ้าไปเข้ากับเครื่องแล้วคือจะไม่หวานค่ะ มันจะไม่หวานมาก มันจะแบบคละเคล้ากันไป จะออกหวานๆ เค็มๆ นัวๆ นะคะ จะไม่ได้หวานมากนะคะ อันนี้มือเราล้างมาแล้วนะคะ มือเราล้างมาสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ถุงมือมันก็จะไม่ค่อยถนัดเนาะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ เราก็จะมาหมักเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีเนาะ จะดูวิธีการเสียบอีกทีนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการเสียบเนาะ สวัสดีค่ะ